สวัสดีคนดูที่กำลังดูคลิปนี้ด้วยครับ เดี๋ยววันนี้เรามี ข่าวดีมาบอกนะคือแคนเราแคน Lord เนี่ย กำลังจะถูกเปิดตัวแล้วครับ ดูทุกคนเห็นทองผมไหม257 ทองมา เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมๆกันเลย สำหรับใครที่อยากเข้าแคน Lord ก็ลองไปดูคลิปเก่านะครับ ผมได้บอกกฎการเข้าแคนไปแล้ว โอเค มาเขียนชื่อดีกว่า name Lord เอาเป็นแบบ Lord พิมพ์ใหญ่ดีไหมนะ เอาแบตกูจะหมดแล้ว Lord เอาแบบนี้แล้วกันนะ ตรงนี้ เอาแบบไหนดี <laughs> นึกไม่ออก เอาเป็นว่าเอาแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ แบบนี้แล้วกัน ง่ายดี โอเค เราจะสร้างเลยนะครับ 1 2 3 โอเค อ้าว อ้าว มีคนเอาไปแล้ว เลขศูนย์ใส่ได้ โอเค เยี่ยมเลย โอเค อันนี้น่าจะได้นะครับ ไม่ได้ด้วย เอาแบบนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น LGM ก็คือ L เนี่ยก็คือ Lord นะครับ ส่วน GM ก็คือแบบ เกมเมอร์นะครับ แบบอารมณ์ประมาณว่า ยังไงอะ ประมาณว่าแบบ ยังไง มันดูมี เหมือน GM จริงๆนะครับ แบบ Lord อะ Lord GM ไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่ว่า มันดูแบบน่าเกรงขาม แล้วก็ดูสร้างความกดดันดีนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาสร้างเลยดีกว่า โอเค เฮ้ย นึกว่าจะไม่ได้แล้ว ถ้าไม่ได้นี่น้ำตาแตกเลยเนี่ย ต่อไปก็ เปิดรับคนเข้าแคนนะครับ ใครอยากเข้าก็ เดี๋ยวผมจะเล่นรหัสนี้ไปสัก1สัปดาห์เลยนะครับ ใครเจอผมก็อยากเข้าแคนก็ทักแล้วกัน จบแค่นี้แหละ ใคร อ๋อ ช่วงนี้ ผมอาจจะไม่ค่อยลงคลิปนะ เพราะว่าผมจะหยุดพัก BS ไปสักนิดนึง นะ พอดีว่าติดเกม MMORPG นิดหน่อย โอเค งั้นเราก็ปิดคลิปเลยดีกว่า